ข่าวพักค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออาโมริมแจงเปล่าเป็นกุนซือที่ถืออัตราระบบ สามสี่สาม อย่างเดียวนะ เมื่องานนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูย้ำว่าตัวเขาไม่ใช่กุนซืออัตราสูง ตัวกูของกูในระบบ สามสี่สาม อย่างที่โดนวิจารณ์ไว้ เพราะโลกแฟนบอลฟุตบอลสมัยใหม่การยืนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงตลอดตามสถานการณ์ในครั้งนี้โดยประเด็นของอาโมริมดื้อด้านกลับมาถูกพูดถึงเมื่อทีมแพ้คาบ้านต่อเอเวอร์ตันไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ เท่ากับว่ารั้งชัยอย่างต่อเนื่อง สาม นัดติดแล้ว เป็นแพ้รับบาป จึงถูกโบ้ให้กับระบบ สามสี่สาม ซะอย่างนั้น โอกาสจะเป็นแขกรับเชิญของคนแรกนะฮะของช่องแดนนี่โปรตุเกส กุนซือในวัย สี่สิบเอ็ด ปี จึงขออธิบายในมุมมองของเขาด้านวิธีการการทำงานของเขาสักหน่อยเรื่องระบบการเล่นนั้นเราอาจจะสามารถเรียกมันว่า สี่สี่สอง บนหน้ากระดาษก็ได้ แต่จากกันแค่ ห้า นาทีของเกมมันสามารถปรับเปลี่ยนเป็น สี่สาม หรือว่า สามสี่สาม ในครั้งนี้ก็ได้ ผมเป็นประเภทพร้อมเปิดทุกอย่างอยู่แล้ว ผู้คนคิดว่าผมเป็นประเภทยึดติดกับแนวความคิดฟุตบอลแบบเดียว แต่เอาเข้าจริงๆนะ ผมแค่เริ่มมันจากแค่พื้นฐานเท่านั้น ซึ่งไบรอัน เชเอมเบโมคือผู้เล่นที่อันตรายที่สุดของอาโมริม ในเวลานี้ลงสนาม สิบสอง เกม ทำได้ ห้า ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ สามารถตักตวงประโยชน์จากระบบ สามสี่สาม ได้มากที่สุดคนหนึ่ง เพราะเซนส์บอลดี รู้จังหวะไหนควรจะเล่นด้านกว้าง ตอนไหนต้องหุบเข้ากลาง เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่า สามสี่สาม คือขั้นพื้นฐานจะแตกยอดไปอีกหลายแขนง เพราะฉะนั้นบลูเบนอาโมริมบอกว่าต้องเชื่อใจผม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อแมนยูนำโด่งเลยก็ว่าได้เมื่อบาเรบาเตรียมที่จะอำลาไบรตันในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นะโดยมีการรายงานข่าวบอกว่าปี สองพันยี่สิบหก นั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คาร์ลอส บาเรบาเนี่ยเตรียมจะเก็บข้าวของอำลาไบรตันเพื่อจะย้ายไปยังสโมสรใหญ่อีกครั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยหลายทีมก็กำลังจับตามองเขาอย่างใกล้ชิด โชว์ฟอร์มโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาด้วย ซึ่งในบรรดาสโมสรที่ให้ความสนใจนั้นก็จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกมองว่าเป็นตัวเต็งอันดับที่หนึ่งที่อยู่หัวแถวในคิวในการล่าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติแคเมรูนรายนี้อย่างไรก็ตามปีศาจแดงอาจจะต้องรอจนถึงตลาดซัมเมอร์ เนื่องจากว่าบาเรบามีภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งทำให้การย้ายทีมช่วงต้นปีนั้นมีความเป็นไปได้น้อยลง ซึ่งบาเรบาเนี่ยถูกยกให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์อนาคตไกลของพรีเมียร์ลีกและคาดกันว่าจะย้ายครั้งต่อไปของเขาจะเป็นหนึ่งในดีลใหญ่ของปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะซึ่งบาเรบาในวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีนั้นสามารถพัฒนาฝีเท้าขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากที่ย้ายจากเรอัลมาร่วมทัพไบรตัน เขาถูกยกย่องได้ว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์เชิงรับ และก็เชิงรุกที่ครบเครื่องที่สุดในรุ่น โดยมีจุดเด่นก็คือความแข็งแกร่งทางกายภาพ การแย่งบอลที่แม่นยำ ความนิ่งในการครองบอล การเชื่อมเกมที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งฟอร์มที่สม่ำเสมอของเขานั้นทำให้หลายทีมมองว่า เขามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นตัวหลักระยะยาวตำแหน่งมิดฟิลด์ของทีมระดับแชมเปี้ยนลีกซึ่งจากการรายงานล่าสุดแมนยูเองยังคงนำโด่งอยู่หัวแถวของคิวทีมที่สนใจในการดึงตัวบาเรบาโดยสโมสรประทับใจในสไตล์การเล่นที่เข้ากับแนวทางการสร้างทีมในระยะยาวซึ่งก็เน้นนักเตะอายุน้อยพลังงานสูงและก็มีศักยภาพพัฒนาต่อโดยแมนยูกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมรุ่นใหม่เพื่อจะเข้ามาเสริมทัพในระยะกลางถึงยาวเนื่องจากว่าคาเซมิโร่นั้นกำลังอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพโซฟิยานอัฟราบัตไม่ใช่คำตอบในระยะยาวแล้วเมสันเมาส์ยังต้องการเวลาที่จะเค้นฟอร์มคอบบี้ไมโนยังคงอายุน้อยและต้องการจะพาร์ทเนอร์ที่เหมาะสมบาเรบาจึงถูกมองว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญแดนกลางยุคใหม่ของทีมในครั้งนี้ทันทีแม้แมนยูต้องการจะปิดดีลเร็วที่สุดแต่บาเรบาก็ได้ถูกเรียกติดทีมชาติแคเมรูนเพื่อจะลุยศึกเอฟคอนทำให้โอกาสในการดึงตัวในช่วงตลาดนัดต้นปีนั้นอาจจะเป็นเรียกว่าแทบจะเป็นไปได้ยากเลยก็ว่าได้โดยสถานการณ์ตอนนี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าการย้ายทีมของเขานั้นมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ที่จะทำให้เขามีเวลาปรับตัวเข้ากับสู่แผนของทีมใหม่ได้อย่างเหมาะสมกว่าในขณะนี้เรียกว่างานนี้ไม่ใช่แค่แมนยูเท่านั้นมีการรายงานข่าวต่อไปอีกนะว่ามีสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกรวมถึงอิตาลีและก็สเปนต่างส่งแมวมองติดตามฟอร์มของบาเรบาอย่างใกล้ชิดโดยบาเรตันเองก็ตระหนักดีนะว่ามิดฟิลด์รายนี้คือหนึ่งในสมบัติล้ำค่าของสโมสรและก็จะตั้งค่าตัวในระดับที่สูงตามศักยภาพคาดการณ์กันว่าค่าตัวนั้นอาจจะแตะหลักอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์หากเกิดการย้ายจริงในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ใครดีใครได้ใครน่าสนใจมากกว่าทีมนั้นก็ได้ตัวเข้าไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ขอโม้หน่อยก็ได้กันมาติอุส คุนญ่าประกาศก้าวขอพาแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้จงได้เมื่องานนี้มาติอุส คุนญ่ากองหน้าคนสำคัญของบ้านผลบอลแมนยูได้ออกมาเปิดเผยถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่เขาต้องการจะทำให้สำเร็จในช่วงเวลาที่ลุยตารางบอลค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจากการรายงานของ ยูไนเต็ด ดิสทริก ดอท ซี โอ เมื่อเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่ย้ายมาช่วยแมนยูล่าผลบอลสดในฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวกว่า หกสิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์และก็มีส่วนทำให้ทัพปีศาจแดงมีผลบอลที่ดูดีขึ้นบ้างล่าสุดนั้นคุณย่าได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุของเคนนี่ออกสตาร์ทและก็ได้เปิดเผยความต้องการของตนเองในครั้งนี้เพิ่มเติม โดยเขาได้บอกว่าสำหรับผมแล้วมันง่ายกว่าที่จะพูดนะเพราะผมคิดว่าแมนยูนั้นคือสโมสรที่ต้องอยู่บนจุดสูงสุดคุณย่าได้กล่าวกับออลสตาร์ดังนั้นภารกิจของผมกับทีมคืออะไร ง่ายมากครับ นั่นคือการนำความรุ่งโรจน์กลับมา เพื่อจะช่วยให้ทีมกอบกู้สิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกรวมไปถึงทุกรายการใหญ่ ผมรู้สึกนะว่าเรานั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับสโมสรแห่งนี้ได้ หลังจากที่ห่างหายไปนานกว่าหลายปี โดยเขาบอกว่าว้าวมันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ ปิดท้ายบทสนทนาด้วยคำพูดของเคนนี่ที่สะท้อนความคิดเห็นของแฟนบอลทุกคน ผมใจนะว่าแฟนๆแมนยูจะต้องชอบคำนี้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ ทางนี้มาเตอุส คุนญ่าเองก็ลงสนามให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ไปแล้วมากถึง สิบเอ็ด เกมด้วยกันทว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะยิงได้หนึ่งตรงเท่านั้น แต่เจ้าตัวนั้นมีส่วนช่วยในเกมรุกของทัพปีศาจแดง ดูอันตรายมากกว่าเดิมในครั้งนี้ซะอีกนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ มาเตอุส คุนญ่ากับคำที่ให้สัจจะไว้ว่าจะพาแมนยูไปอยู่จุดสูงสุดในครั้งนี้ให้จงได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง ดี เอ็น เอ ใหม่ของแมนยูใช่หรือไม่ เมื่องานนี้ท่านขอฟังก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องบอกว่าหากว่าแมนยูชนะเอเวอร์ตัน พวกเขาจะขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้าเป็นอย่างต่ำๆ แถมถ้าชนะด้วยระยะห่าง สาม ประตูขึ้นไป ปีศาจแดงจะเขย่งก้าวกระโดดขึ้นไปอันดับที่สี่ในครั้งนี้ทันที สิ่งที่เด็กผีคิดว่าจะได้เห็นคือความหื่นกระหายในการลงเล่นไล่บทผู้ขยี้มาเยือนให้แหลกลายคาตีนในครั้งนี้ แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นบนฟอร์ย่ากลับกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันที่เริ่มต้นได้อย่างคึกขันและคึกขนองมากกว่าในครั้งนี้ซะอย่างนั้น กระทั่งนาทีที่ สิบสาม นะฮะทางด้านของเทพีแห่งโชคลาภก็ลงมาช่วยเหลือแมนยูอย่างน่าเกลียดด้วยการดลบันดาลให้นักเตะทีมลูกอมนั้นทะเลาะกันเองฟัดกันเองจนเหลือเพียงแค่สิบคน และสิ่งที่เด็กผีคิดก็คือพลพรรคปีศาจแดงคงจะใช้ความได้เปรียบนี้ที่เทพีแห่งโชคลาภได้มอบให้ไล่ขย่มคู่แข่งแบบสิ้นซากประดาเนื้อประดาตัว แต่ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นบนฟอร์ย่าก็คือผู้เล่นพันอสูรที่ตัวมากกว่ากลับเล่นกันแบบเฉยๆเอื่อยๆเรื่อยๆมาเลียงๆซะอย่างนั้น หลังจบครึ่งแรกเอเวอร์ตันที่มีผู้เล่นสิบคนขึ้นนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ สิ่งที่เด็กผีคิดว่าจะเกิดขึ้นในครึ่งหลังคือพลพรรคปีศาจแดงลงมาพร้อมความหื่นกระหายสุดขีด หลังถูกผู้เป็นกุนซือปลุกระดมให้ลงไปชำเราผู้ที่มาเยือนในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งหลัง สิ่งที่เห็นก็คือการเดินเกมรุกด้วยความเชื่องช้าอีกครั้ง และก็ไม่ได้ล่าด้วยความมุ่งมั่นอย่างที่ควรจะเป็น ฤดูกาลนี้หากแมนยูเป็นฝ่ายโดนนำหนึ่งต่อศูนย์ พวกเขาจะกลับมาจากป่าช้าไม่ได้ และก็ปราชัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม กลับกันเมื่อเป็นฝ่ายนำหนึ่งต่อศูนย์ พวกเขาจะต้องถูกตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก่อนถึงห้าเกม สถิติเหล่านี้ก็สะท้อนถึงสภาพจิตใจที่อ่อนแอและอ่อนระทวยของแมนยูอย่างชัดแจ๋ว เมื่อเป็นฝ่ายตามหลัง พวกเขาก็จิตตกอย่างหนัก แต่พอตนเองเป็นฝ่ายนำบ้าง ก็มักจะรักษาความได้เปรียบนั้นเอาไว้ไม่อยู่ คิดซะว่าเพราะว่าอะไร คือผู้จัดการทีมอย่างบริเวณอาโมริมก็คิดไม่ต่างกัน ลูกทีมตนเองนั้นเยอะกว่าคู่แข่ง แถมเล่นในบ้านกับทีมของตนเองที่ถูกผูกอาปีชนะมาโดยตลอด กลับยึดมั่นและก็ถือมั่นในปรัชญาลูกหนังของตนเอง ในครั้งนี้มากจนกลายจนเกินไป จนไม่คิดที่จะพลิกแพลง ตกลงแล้วคุณมีคำนึงถึงความเป็นตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของทีม อย่างนั้นหรือครับเนี่ย ซึ่งจบเกมก็พร้อมกับความปราชัยนั้นให้สัมภาษณ์ว่าลูกทีมไม่รู้ว่าจะเล่นอย่างไร เมื่อคู่แข่งเหลือเพียงแค่สิบตัว ได้ยินแล้วอยากหัวเราะเป็นภาษาโปรตุเกสว่า what the fuck จริงๆ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ